เบาๆนะคะ เราจะปัดย้อนไปด้านนี้ก่อน เป็นไง ตัวต่อไปนะคะจะบำรุง เป็นของเคลียร์โนตสีม่วง ตัวนี้รู้สึกว่าใช้แล้วจุดด่างดำรอยสิวต่างๆมันดีขึ้นนะคะ ผิวพรจะเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ ใช้อะไรก็แพ้ไปหมด แต่ว่าตัวนี้ใช้แล้วโอเคสิวไม่ขึ้น แล้วก็จุดด่างดำอะไรต่างๆมันลดลงนะคะ ตัวต่อมาลดรอยสิวเหมือนเดิมค่ะตัวนี้ ตัวนี้จะลดรอยเหมือนกันค่ะ ได้อยู่ได้อยู่ จะไม่ทาเยอะนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นประจำเดือนด้วย ตัวต่อไปจะทาเป็นกันแดดนีเวียนะคะ เป็นกันแดด primer จะเป็นซองแบบนี้ อันนี้คือซื้อมาลอง เพราะปกติจะเป็นคนที่แพ้กันแดดง่าย กว่าจะตามหาเจอนะคะ ตัวนี้ทาแล้วไม่แพ้ ก็ถือว่ารอดนะคะ ตัวอื่นแพ้นะคะ นีเวียเหมือนกัน แต่ว่าเป็นตัวอื่นลองแล้วแพ้ แต่ตัวนี้มันบอกว่าเป็นกันแดด primer เนาะ ก็เลยเอามาลอง ขอดูกระจกนะคะ จะไม่ดูกล้อง ดูชุด นี่เป็นคลิปแรก พูดก็จะเสียงไม่ค่อยน่าฟังนะคะ เสียงเบาไป ยังไงก็ดูๆไปก่อนนะคะ คลิปแรกก็จะอายๆกล้องอยู่ ไม่รู้ว่าต้องพูดยังไง มุมกล้องมุมไหน สังเกตพรจะหันข้างแค่ด้านนี้ เพราะว่าหน้าตรง เก๋ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนี่คิดอยู่เป็นปีเลยนะ ตัดสินใจจะมาทำอะไรแบบนี้ลง อายไง ไม่ค่อยกล้าแบบว่าให้คนเห็นหน้าสดหรือว่าหน้าเราเต็มๆ ถ้าถ่ายรูปก็จะหันด้านข้าง ด้านนี้ก็จะผมปิด เพราะว่าเป็นคนมีโหนกแก้มสูง ด้านนี้ไม่สูงเท่าไหร่ แต่ด้านนี้สูงมาก มันเหมือนหน้าเราเบี้ยว ช่างมันเถอะ เดี๋ยวจะมาทาตัวนี้ซับไปนะคะ กล้องที่เราใช้ตอนนี้จะเป็นกล้องโทรศัพท์นะคะ กล้องก็จะค่อนข้างเห็นรายละเอียดไม่ค่อยชัด เราทากันแดดตัวแรกไปแล้วใช่ไหม เราจะมาทาตัวนี้ทับไปนะคะ อันนี้ก็รู้สึกว่าโอเคใช้แล้วสิวไม่ขึ้น ว่าจะชอบตัวนีเวียเมื่อกี้มากกว่า ตัวนี้จะค่อนข้างมีกลิ่นที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร กลิ่นที่เป็นกลิ่นกันแดดจริงๆอะ นีเวียเมื่อกี้จะหอมมากๆ มันเป็น primer ด้วย จะไม่ค่อยทาอะไรเยอะช่วงนี้เพราะว่าเป็นสิว น่าจะเป็นเพราะมันมีฝุ่นเข้ามาในห้องด้วย แต่ว่าเรากวาดทุกวันนะคะ ยิ่งเปิดแอร์ยิ่งแบบจะเรียกว่าไงนะ ตัวต่อไปว่าจะไม่ทาครีม CC BBA อะไรต่างๆ แต่ว่าไม่ทาไม่ได้เนาะ เดี๋ยวมันจะดูไม่มีอะไร เดี๋ยวต้องแต่งให้เข้ากับลุคอะไรล่ะ ดูชุด จะประมาณนี้ รองพื้นที่จะใช้นะคะ อันนี้คือไปจิกของน้องมาค่ะ ของตัวเองหมดนะคะ ของอันเนี้ยทาไม่เยอะ เราดูไม่เยอะจะขนาดไหน แสงจ้ามากวันนี้ บูลลี่เรานะ บางคนอาจจะบอกว่าคำพูดบางคำอะแค่หยอกแค่แซว คนที่ได้ยินนะ บางทีมันอาจจะเป็นปมด้อยของเขาไง แรกๆเขาก็อาจจะไม่คิดอะไรนะคะ แต่ถ้าบ่อยๆ คนเรามันคิดเนาะ อ้วนทำอะไรมาทำไมหน้ามันเป็นอย่างนี้ อันนี้อย่าไปถามเขาเลย เขาก็คงไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นหรอกค่ะ คือตอบไปก็คงคุณก็ได้แค่รู้อะ แต่คนที่เขาตอบเขาจะแบบมันรู้สึกไม่ดี
มันรู้สึกไม่ดี
เขาอาจจะตอบแบบด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มบางคน คุณเห็นคุณก็แค่ทำเป็นแบบว่าไม่เห็นอะไรไป สิวเม็ดนี้ หน้าไปทำอะไรมา ทำไมสิวเยอะจัง บางคนก็จะพูดแบบว่าหน้าดีๆก็ไปใช้อะไรมั่วซั่ว คือเขาก็ไม่ได้อยากใช้มั่วซั่วหรอก บางคนเขาก็แบบว่าทดลอง ถ้ามันดีก็จะเอาไว้บอกต่อแนะนำ อย่างเราเนี่ยหน้าพังเพราะอยากขายครีม คิดว่าหน้าตัวเองยังไม่ดีพอที่จะมาขายครีมอะไรแบบนั้น ก็เลยไปลองขายครีมเพราะอะไร ก็เพราะอยากได้เงิน อันนี้คือจริงๆนะคะ ตอนนั้นที่หน้าพังก็เพราะว่าอยากได้เงินแบ่งเบาภาระ มีเงินเยอะๆก็จะได้ให้พ่อไม่ต้องมาขอพ่ออย่างนี้ แต่มันพังไง
แต่มันพังไง
มันพังไง
มันก็เลยกลายเป็นด้านที่ คือตอนนั้นถ้าสมมติว่าประสบผลสำเร็จก็จะดีไปเลย แต่อันนี้คือมันพังไง ก็มีหลายคนที่บอกว่าอยากสวยอะไรอย่างนี้ ใครจะไม่อยากสวย แต่เราไม่ได้แค่อยากสวยอย่างเดียวไง ตอนนั้นก็คือถ้าหน้าเราดีก็ต้องมีคนมาถามใช่ไหมว่าใช้อะไร ก็จะแนะนำเขาได้ไง ใช้อันนี้ แต่สุดท้ายมันพัง คนก็มาถามนะว่าใช้อะไร จะไม่ใช้ใช่ไหมล่ะ ไปหาหมอก็แล้ว ตอนนี้เรากำลังอินกับแป้งเนี่ยทุกคน The Mist ใช่ไหม ของ The Mist แป้งกันแดด ก่อนอื่นก่อนที่จะไปทาแป้งขอทาลิปก่อน รู้สึกว่าปากซีดไม่ไหว เมื่อกี้พูดไปนานมาก วิดีโอตัดไม่ได้กดถ่ายนะจ๊ะ คลิปแรกของฉันทำไมต้องมีอุปสรรคอะไรขนาดนี้ ต่อมาครีมทาผิวทุกคนแนะนำตัวนี้ ของ White Spa ดีมาก ดีจริงๆ เราจะใช้ลิปในการทาตาเองจะเป็นตัวนี้นะ เราจะใช้มือเราเนี่ยแหละดีที่สุด พีชส้มๆหน่อย สีนี้นะทุกคน นี่สีนี้ ทาไป แต่ว่าใต้ตาเราต้องทาด้วยนะ แต่ว่าขอใช้แปรงก็แล้วกัน เราจะใช้แปรงประมาณนี้นะ เป็นหัวแบบนี้นะ เราจะทาบริเวณใต้ตานะคะ ไม่ค่อยเห็นความแตกต่างนะแต่งวันนี้ ขอทาลิปก่อนแล้วกันจะหมดแล้ว แค่นี้ตายังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะทาสีน้ำตาลลงไปนิดนึงโหนี่ขนาดวันเบาๆนะคะ นี่คือวันเบาๆจะจิ้มสีนี้ สีน้ำตาลอ่อนๆ ทุกคนแบตเราเหลืออยู่ 6% เอง ก็คงไม่เสร็จหรอก รีบแต่งรีบแต่งเลยก็แล้วกัน พอแล้วจะไม่ลงแก้มไม่ลงอะไรนะคะ เพราะว่าผื่นยังไม่หายเลย จะเอาสีน้ำตาลเข้มๆนะคะ สีลงบริเวณโคนขนตา มันจะทำให้ตาเราดูกลมโตขึ้น แต่ว่าก็จะดูเป็นธรรมชาติ อันนี้คือนี่คือไปทำผมมาแล้วนะคะ คนละคนเลยไหมล่ะ ก็จะเปิดด้านข้างนิดนึง ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปัดคิ้ว เราไปเจอมาสคาร่าแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้นะคะ ต้องเอามาสคาร่าที่มันใกล้จะหมดแล้วนะ ถ้าซื้อมาใหม่ๆก็ ซับทิชชู่ไปนิดนึงรอบนึงก่อน แล้วก็มาปัด เราจะปัดย้อนไปด้านนี้ก่อน แล้วก็ค่อยปัด ซ้ำกลับมาอีกรอบ
แต่จะเริ่มที่หัวคิ้ว ก็จะปัดย้อนเหมือนกันนะคะ
ต้องรีบๆปัดหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแห้งก่อน ข้างที่ปัดกับข้างที่ไม่ปัด มันก็ต่างกันอยู่เด้อ เป็นไง เป็นแล้วค่ะวันนี้ เบาๆนะคะ จะ ปกติจะชอบผมลอนแต่วันนี้ขี้เกียจทำนะคะ เมื่อกี้จะบอกว่าอัดวิดีโอถ่ายเสร็จ ไม่มีเสียง งงมาก บ๊ายบาย